โลกันนรก ที่ขอบด้านนอกกำแพงจักรวาลอันมืดมิดจนไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เป็นที่ตั้งของนรกโลกันหรือโลกันนรก สัตว์นรกที่อยู่ตรงนั้นมองไม่เห็นสิ่งใด จึงโดดเดี่ยว โหยหิว เหน็บหนาว และทรมาน ต้องคอยเกาะเกี่ยวขอบกำแพงเอาไว้ไม่ให้ร่วงหล่นไปในน้ำกรดเย็น หากตกลงไป ร่างกายจักแหลกละเอียดทันที และเมื่อไต่มาเจอกัน ก็จะต่อสู้กินกันเอง จนเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดตลอดชั่วทั้งกัป คนที่ทำร้ายพ่อแม่ สมณะ ชี และยุยงให้สงฆ์แตกกัน เมื่อตายไปจะไปเกิดในนรกโลกันแห่งนี้นรกภูมิ นรกเป็นที่เกิดของเหล่าสัตว์ที่ได้กระทำบาปทั้งกาย วาจา ใจ มีนรกใหญ่ทั้งแปดขุม ตั้งเรียงซ้อนกันอยู่ใต้แผ่นดินมนุษย์ นรกใหญ่แต่ละขุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีสี่มุม มีประตูทั้งสี่ทิศ กว้างยาวเท่ากัน ข้างละหนึ่งพันโยชน์ เหมือนกล่องเหล็กร้อนจนเป็นสีแดงในแต่ละมหานรก มีนรกขุมย่อยสิบหกขุมที่เรียกว่า นรกบ่าว อยู่รายล้อมทั้งสี่ทิศ ไว้เป็นที่ทรมานสัตว์นรก ต่อจากมหานรกทั้งหลาย